สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนค่ะ คุณครูบุษรันชนหาน คุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล1ค่ะ โรงเรียนศาสิกาน้ำสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นนะคะคลิปวิชานะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชานะคะคณิตศาสตร์ค่ะ แต่ว่าค่ะเราก็ได้เรียนจบกันไปแล้วนะคะ คุณครูนะคะก็จะใช้วิชานะคะพัฒนาภาษาไทยนะคะ มาแทนในวิชาของคณิตศาสตร์นะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนค่ะ คุณครูนะคะก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้นะคะเกี่ยวกับเกร็ดความรู้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นะคะ ครอบครัวอุ่นรักค่ะ ค่ะใน หน่วยย่อยในวันนี้นะคะก็จะเป็นนะคะการอยู่ร่วมกันของสมาชิกในครอบครัวค่ะ สมาชิกนะคะในครอบครัวนะคะของเด็กๆมีทั้งหมดกี่คนคะวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะยกตัวอย่างนะคะว่าสมาชิกในครอบครัวของแต่ละครอบครัวจะมีประมาณกี่คนนะคะถ้าเป็นแบบ ส่วนมากแล้วนะคะถ้าเป็นส่วนมากแล้วนะคะก็จะมีคุณพ่อนะคะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูกนะคะ ถ้าเป็น ทั่วๆไปแล้วก็จะมีลูก1คนนะคะแต่ว่าบางครอบครัวค่ะอาจจะมีลูกถึง2คนแล้วก็มีลูกถึง3คนก็ได้นะคะแต่ค่ะในอดีตค่ะส่วนมากแล้วนะคะในครอบครัวนะคะจะ มีสมาชิกนะคะ เริ่มที่ประมาณ 7-8 คนขึ้นไปเลยค่ะเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่ในสมัยเก่านะคะจะมีลูกหลายคนมากเลยบางคนก็มี5คน6คนค่ะสมาชิกก็อาจจะมีจำนวนที่มากขึ้นค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะในปัจจุบันจะเริ่มต้นค่ะที่สมาชิกในครอบครัวจะเริ่มต้นที่3คนค่ะก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกค่ะแล้วก็จะมีบางครอบครัวที่มีลูก2คนก็จะมีครอบครัวเพิ่มเป็น4คนบางครอบครัวก็จะมี3คนนะคะแล้วก็จะทำให้ ครอบครัวเพิ่มเป็นมีสมาชิกทั้งหมด5คนค่ะแต่นะคะก็จะมีจำนวนหลายครอบครัวค่ะที่จะมีคุณปู่คุณย่าอาศัยอยู่ด้วยนะคะแล้วก็มีคุณตาคุณยายอาศัยอยู่ด้วยก็ได้ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วทีนี้นะคะ เราก็ได้นะคะรู้นะคะเกร็ดความรู้นะคะเกี่ยวกับจำนวนสมาชิกในครอบครัวกันแล้วค่ะคุณครูนะคะก็จะพาเด็กๆนะคะไปรู้นะคะเกี่ยวกับเกร็ดความรู้นะคะอะไรบ้างเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ คุณครูนะคะจะพาเด็กๆนะคะ ไปทบทวนนะคะ พยัญชนะค่ะกอไก่ถึงฮอนกฮูกทั้ง 44 ตัวค่ะ เราจะมาทบทวนแล้วก็ท่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอบอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก ค่ะ ก็อยากให้เด็กๆนะคะ ฝึกท่องฝึกอ่านนะคะ อย่างน้อยวันละ1รอบค่ะ เด็กๆก็จะเก่งแล้วก็จำได้นะคะ พอเราได้ทบทวนค่ะกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันแล้วค่ะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะ ไปผ่อนคลายอารมณ์กับร้องเล่นเต้นตามเพลงค่ะ ไปกันเลย
ใครที่ดูบนแท็บเล็ตและมือถือ สามารถกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเพลงเด็กใหม่ๆของนุ่นและน้องภูมินะคะ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าข่อยหงหน้าข่อยหงหน้าข่อยหงให้สูงข่อยเปียกส่งข่อยเปียกส่งข่อยเปียกให้เสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแม่อีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้สูงคอยเปียกสูงคอยเปียกสูงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกทางหลัง จากแม่อีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย
ค่ะเด็กๆเราก็ได้นะคะทบทวนค่ะพยัญชนะไทยนะคะทั้ง44ตัวไปแล้วนะคะก็ไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะแล้วก็ผ่อนคลายอารมณ์กับร้องเล่นเต้นตามเพลงกันแล้วใช่ไหมคะทีนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครองค่ะหยิบหนังสือวิชาพัฒนาภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะในคลิปที่แล้วนะคะคุณครูก็ได้ให้การบ้านไปทั้งหมด2หน้าค่ะก็จะเป็นหน้าที่นะคะ22แล้วก็หน้าที่23ค่ะในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นหน้าที่24แล้วก็หน้าที่25ค่ะเด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะถ้าทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาล1ค่ะมาอุ่นเพื่อนแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ทำไม่ทันไม่เป็นไรค่ะคุณครูพูดทุกคลิปเลยค่ะทำเสร็จทีหลังก็ส่งรูปย้อนหลังมาให้เพื่อนๆแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะ ทำเสร็จทีหลังก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยเด็กๆก็ได้ฝึกเขียนแล้วก็ เด็กๆก็จะยัง สามารถจำได้ค่ะเด็กๆก็ยังได้ฝึกหัดอยู่ตลอดนะคะ ค่ะเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะในหน้าที่ 24 ค่ะให้ทำอะไรคะ ในหน้าที่ 24 นะคะก็ให้ลากเส้นตามรอยประค่ะ ลากเส้นตามรอยประนะคะก็จะเป็นรูปค่ะเป็นรูปของเด็กนะคะเด็กเล็กกำลังคลานเลยนะคะคลานจะไปเอาลูกบอลนั่นเองค่ะก็ให้ระบายสีด้วยนะคะให้สวยงามค่ะพร้อมด้วยเขียนตามรอยประนะคะที่เป็นนะคะเป็นวงกลมค่ะเป็นวงกลมมันก็จะมีทั้งหมดอยู่2บรรทัดค่ะก็ให้เขียนตามรอยประให้สวยงามด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่ 24 ค่ะไม่ยากเลยค่ะเป็นการฝึกเด็กๆนะคะจับดินสอแล้วก็ฝึกเขียนด้วยนะคะต่อไปเรามาดูหน้าที่ 25 ค่ะ หน้าที่ 25 ค่ะก็ให้ลากเส้นตามรอยประเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะเป็นรูปนะคะยีราฟคอยาวทั้งหมด4ตัวก็ให้ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะพร้อมด้วยนะคะเขียนตามรอยประค่ะเขียนตามรอยประนะคะก็จะเป็นนะคะปีวงกลมนะคะแล้วก็ ขีดลงมาข้างล่างนะคะเหมือนลูกรอกเลยนะคะก็ให้เขียนตามรอยประนะคะก็จะมีทั้งหมด3บรรทัดค่ะก็จะมีทั้งหมด3บรรทัดนะคะก็ให้เขียนตามรอยประให้สมบูรณ์ค่ะพร้อมกับระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่ 25 ค่ะการบ้านนะคะของวิชาพัฒนาภาษาไทยในคลิปนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด2หน้าค่ะก็จะมีหน้าที่ 24 แล้วก็หน้าที่ 25 ค่ะ เด็กๆทำเสร็จแล้วค่ะอย่าลืมถ่ายรูปส่งในกลุ่มอนุบาล1ค่ะมาอุ่นเพื่อนแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะย้ำเลยค่ะย้ำเลยสำหรับนักเรียนคนไหนที่ทำไม่ทันไม่เป็นไรค่ะทำไม่ทันไม่เป็นไรค่ะทำเสร็จทีหลังก็สามารถส่งรูปย้อนหลังมาให้เพื่อนๆแล้วก็ให้คุณครูดูได้ค่ะ อยากให้เด็กๆทำการบ้านนะคะแล้วก็มาส่งคุณครูด้วยนะคะเด็กๆจะได้ฝึกเขียนได้ฝึกระบายสีได้ฝึกจับดินสออยู่ตลอดเวลานะคะ ค่ะพอนะคะเราได้การบ้านไปแล้วทีนี้คุณครูก็จะมีคลิปนะคะก็จะมีคลิปผ่อนคลายอารมณ์ค่ะจากคลิปคุณครูพี่เลี้ยงของเรานะคะเราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้คุณครูพี่เลี้ยงมีคลิปอะไรให้เรามาดูบ้างค่ะไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอัญชลีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมดีๆ ให้เด็กๆได้มาทำตามนะคะ เด็กๆคะจะเป็นกิจกรรมอะไรเอ่ย เด็กๆลองไปดูนะคะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมาก้าวแขนขึ้นและลงไป แขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เด็กๆ คะ คลิปก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมเต้นตาม แล้วส่งมาอวดคุณครูบ้างนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆค่ะสำหรับนะคะคลิปวิดีโอที่คุณครูนะคะได้นำให้กับเด็กๆในวันนี้นะคะก่อนจบคลิปนี้ค่ะคุณครูอยากจะฝากนะคะให้ท่านผู้ปกครองค่ะแวะมาเอาหนังสือนะคะเทอมหนึ่งนะคะส่วนที่เหลือนะคะกับคุณครูค่ะได้ที่นะคะโรงเรียนค่ะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลา 9 นาฬิกาตรงถึงเวลา 15 นาฬิกาตรงนะคะยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ค่ะเพราะว่า หนังสือรอบแรกที่คุณครูได้แจกไปจะครบทุกวิชาแล้วค่ะจะหมดทุกวิชาแล้วนะคะเราจะเริ่มเรียนวิชาใหม่กันแล้วค่ะก็อยากจะรบกวนให้ท่านผู้ปกครองนะคะมาเอาหนังสือให้บุตรหลานของท่านที่โรงเรียนด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านอย่างน้อยวันละ1หน้ามาส่งคุณครูนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ คุณครูก็จะเสริมค่ะ คุณครูก็จะเสริม คุณครูจะปั๊มนะคะ ตามรอยประในสมุดให้เด็กๆค่ะ วันที่เด็กๆมารับหนังสือเพิ่มนะคะ คุณครูก็จะแจกให้นะคะ แล้วก็ให้เขียนตามรอยประอย่างน้อยวันละ1หน้านะคะ ก็จะ เริ่มวันละ1หน้าเลยนะคะ แล้วก็ให้ถ่ายรูปส่งในกลุ่มอนุบาล1มาให้เพื่อนๆแล้วก็คุณครูดูเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ เราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ